แบบแรกโค้ดแบบที่สองนะครับ นี่นะครับ เป็นโค้ดเนื้อเงิน นี่เนื้อเงินนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการดูโค้ด โค้ดรุ่นไตรมาสนะฮะ เท่าที่ผมหาข้อมูลได้นะฮะ เนื้อทองแดงกับเนื้อนวะนะฮะ จะมีโค้ดตอกด้านหลังนี้นะฮะ จะมีอยู่สองแบบนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการ ดูโค้ดรุ่นนี้กันนะครับ องค์นี้นะฮะ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ โค้ดนะครับ ในโค้ดครับ ในตัวโค้ดตรงนี้เลยฮะ ที่ตอกด้านหลังนะฮะ โค้ดภาษาจีนนะครับ <coughs> ทองแดงตอกด้านนี้ นวะตอกด้านนี้ เนื้อเงินตอกตรงนี้นะฮะ โอเคนะ โค้ดก็จะมีสองแบบ แบบแรกเรามาดูกัน คือแบบนี้นะฮะ ลองจำ ลองจำ ลองจำรูปแบบไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะบอกความแตกต่างให้ครับ ต่อไปเป็นเนื้อนวะนะฮะ นวะ นวะก็จะตอกด้านนี้ฮะ นี่โค้ดนะฮะ สังเกตโค้ดจีนนะฮะ ทองแดงกับนวะสององค์เนี่ย เหมือนกันนะครับ เป็นโค้ดเดียวกัน ทีนี้ผมอ่า จะให้ดูซูมใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ เป็นโค้ดทองแดง ฝั่งนี้เป็น โค้ด ที่ตอกเนื้อนวะนะฮะ เป็นโค้ดเดียวกันทั้งสององค์ครับ เห็นไหมครับ จะให้ดู อ่า ฝั่งนวะดีกว่า ชัดดี อ่า โค้ดภาษาจีนตรงนี้นะฮะ ที่ตอกไป อ่า พื้น พื้นในโค้ดนะ พื้นเหรียญในโค้ดนะครับ จะมีเส้นวิ่งเห็นไหมเป็นแนวตั้งนะฮะ ด้านหลังเนี่ย สังเกตนะฮะ จะวิ่งเป็นแนวตั้งฮะ นะครับ แล้วก็ จะมี อ่า เนื้อตรงเนี้ย อ่า ติ่งตรงเนี้ยฮะ เป็นเส้นคมๆในโค้ดนะครับ นี่เนื้อนวะนะครับ มาดูเนื้อทองแดงกัน อาจจะไม่ชัดครับ แต่ก็เห็นใช่ไหมครับ แน่ เห็นไหมครับ เป็นเส้นวิ่งในแนวตั้ง ในพื้นพื้นโค้ดนะฮะ แล้วก็จะมีเส้นแตกตรงนี้ฮะ อ่า คมๆนะครับ แต่ถ้าไม่เห็น อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกรูปกัน ฝั่งนี้เนื้อทองแดงครับ เห็นไหมครับ นี่ จะมีตรงนี้ เห็นไหม นวะก็มีเหมือนกันนะครับ นี่โค้ด แล้วก็จะมีวิ่ง อ่า เส้นพื้นหลัง พื้น พื้นในโค้ดนะฮะ วิ่งเป็นแนวตั้งครับ นะ นี่โค้ดแรกนะครับ ต่อไปมาดู โค้ดแบบที่สองนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงครับ อ่า แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวจะ ลองจำโค้ดแบบที่สองนะครับ ดูแบบไกลๆอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ไปดูโค้ดแบบแบบแรก เห็นไหมครับ โค้ดแบบแรกจะผอมกว่านิดนึง จะเล็กกว่านิดนึง นิดเดียว อ่า แล้วตรงนี้ฮะ จะเป็นติ่งเล็กๆฮะ นี่นะฮะ ติ่งเล็กๆ ถ้าถ้าอยู่ในโค้ด นี่นะฮะ แต่ถ้าเป็น โค้ดนี้นะฮะ จะอ้วนๆฮะ เกือบเต็มขอบเลยเห็นไหมครับ นี่ จะเป็นแนวอย่างนี้ นะครับ แต่ถ้าเป็นโค้ดแบบแรกจะเป็นตุ่มเล็กๆตรงนี้ นะครับ โอเค เรามาดูเนื้อนวะกัน อ่า เนื้อนวะ อาจจะเบลอหน่อยครับ แต่เห็นไหมครับ เห็นไหมตรงนี้ จำรูปแบบโค้ดนะ อ่า แล้วดูเทียบกัน เห็นไหมครับ จะผอมๆกว่านิดนึง แบบนี้จะอ้วนกว่า เห็นไหมครับ ทีนี้เราจะมาดูในโค้ดกันนะครับ ว่ามันเหมือนกันไหม นี่นะครับ ฝั่งนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เห็นไหมครับ อาจจะเบลอๆนะ เพราะผมหารูปอ่าที่เขาซูมโค้ดชัดๆยากครับ ยากครับ ก็ดูๆกันไปแล้วกันนะ อ่า จะมีเส้นพื้นเหรียญนะฮะ พื้นเหรียญในโค้ดฮะ จะมี เส้น เล็กๆนะฮะ วิ่งเป็นแนวนอนครับ เห็นไหม แตกต่างกันไหม เห็นไหมครับ วิ่งเป็นแนวนอน นี่นะฮะ ส่วนเนื้อนวะครับ อ่ะ ลองมองๆแล้วกัน นี่ฮะ จะวิ่งเป็นแนวนอน เห็นไหมครับ แตกต่างกันไหม อ่า นี่ก็คือ โค้ดทั้งสองแบบนะครับ ที่ผมเห็นบ่อยๆนะ แต่ถ้าจะมีแบบที่สามแบบอันนี้ผมไม่รู้นะ ผมไม่มีข้อมูลนะฮะ ก็ถ้ามีก็บอกมาแล้วกัน ถ้ามีนะ อ่า ต่อไปเป็น เนื้อเงินนะฮะ เป็นโค้ดเนื้อเงิน นี่เนื้อเงินนะครับ นี่ตัวนี้เป็นอุอุตั้งนะฮะ นี่ดูไกลๆฮะ เหมือนไหม เหมือนโค้ดแบบที่หนึ่งไหมฮะ จะมีตุ่มๆตรงนี้ แต่ตัวโค้ดนะฮะ ถ้ามาดูใกล้ๆ อ่า ภาษาจีนน่ะตัวเดียวกันใช่ครับ แต่โค้ดตอกคนละตัวครับนะ ที่ คนละตัวจะให้ดูครับว่ามันมันคนละตัวกันยังไง มาดู กัน ชัดๆ นี่เห็นไหมครับ พอซูมมา เห็นไหมครับ พื้นเหรียญจะเป็น กระแสเส้นคมๆนะฮะ วิ่งขวางไปขวางมาเนี่ยฮะ สังเกตไหมนี่ ตรงนี้เนี่ย อ่า นี่ตรงนี้ เต็มช่อง ช่อง ช่องโค้ดเลยครับ นี่ มาดูอีกองค์อาจจะเบลอๆนะครับ แต่ก็ลองมองเทียบกันนะ อ่า ให้มองเทียบกัน เห็นไหม อ่า อย่างนี้ เส้นนี้ อ่า อยู่นี่ ปึ๊บ เอาง่ายๆ ถ้าส่องก็จะเห็นชัดๆครับ อ่า อย่างนี้ อ่ะ เห็นบางๆ นี่ฮะ เห็นไหมครับ และขอบๆ อ่ะ วิ่งเป็นเส้นคมๆ นะ เห็นไหม เนี่ยครับ ความแตกต่างของโค้ดทั้งสามแบบนะครับ ส่วนเนื้อทองคำผมก็ไม่มีเหมือนกันนะ ไม่รู้จะเอามาให้ดูจากไหน ก็นะ แบบแรกนะครับ นี่ เป็นอย่างนี้นะฮะ จำรูปแบบเอาครับแล้วก็ลองส่องดูฮะถ้ามีก็ลองส่องดู แท้ทั้งหมดนี้ก็คือแท้ทั้งหมดนะครับแท้ทั้งสามแบบแต่ว่า ด้วยผมสันนิษฐานด้วยจำนวนการสร้างนะที่เยอะ แล้วก็ต้องเร่งกันต่อกันโค้ดเพื่ออ่าทันเวลาปลุกเสกอะไรพิธีการอะไรก็แล้วแต่ครับก็ต้อง ก็อาจจะมีหลายตัวฮะ ก็ลองดูแต่ที่ผมเห็นบ่อยๆก็จะมีสองตัวนี่ครับนี่แบบแรก ฮะเห็นไหมครับจะมีตรงนี้ นี่ไม่จะมีเฉพาะเนื้อนวะกับทองแดงนะฮะ นะครับ ดู อีกแบบหนึ่ง เนี่ยฮะอีกแบบหนึ่งเห็นไหมครับ มีทั้งเนื้อนวะและทองแดงนะครับลองสังเกตกันดูนะครับแท้ทั้งสองแบบนะฮะ โอเคนะโอเคครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะฮะ วันนี้ไวๆแล้วกันประหยัดเวลาด้วยฮะเดี๋ยวมันเย็นเยอะเกิน โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ